สวัสดีค่ะพี่น้องปองไปสู่คู่สู่คุณพบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน พี่น้องจ้า พบพ้อกันในวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับวันเสาร์เนาะจ้า ผู้ลางคนก็ไปเฮ็ดงานผู้ลางคนก็หยุดท่องเที่ยวเด้อพี่น้องในช่วงวันเสาร์อาทิตย์ก็ได้ เดินทางก็ระมัดระวังในเด้อค่ะช่วงนี้ฝนตก ทางบุรีรัมย์จังไดฝนมาตกดีตกได้ที่พี่น้องตกคู่มือพี่น้องจ๋าฟ้าบ่เปิดบ่แจ้ง สงสัยพายุสิเข้าจ้ะ หลังหมองน้ำกะท่วมพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย ทางใดเป็นจังใดแน่นอค่ะอย่าเนาะอย่าลืมเด้อเม่นใต้คลิปมาเว้ามาฝากมาตอนน้ำแน่ หรือผู้ใดฝันเด็ดฝันดีฝันดังอยากแบ่งปันในช่องเนาะค่ะเนาะ ในชมรมคนรักตัวเลขอยากแบ่งปันก็สามารถ แอด ไอ ดี ไลน์ สาวบนาได้ตาม ไอ ดี ไลน์ที่สาวบนาปักไว้ให้นี่จ้า เป็น ไอ ดี ไลน์ส่วนตัวจ้า คันผู้ใดมีสูตรหวยคำนวณแม่นๆหรือว่าฝันแม่นๆอยากมาแบ่งปันก็สามารถ แอด ไอ ดี ไลน์มาเว้ากันได้เลยจ้าสาวบนาบ่มีไลน์กลุ่มเด้อพี่น้องมีตั้งแต่ไลน์ส่วนตัวจ้า สามารถเว้าหรือพูดคุยกันได้สำหรับผู้ใดอยากวางตัวเลขก็ได้ คลิปนี้จะเป็นตัวเลขจากอ.ปริศนาโคราชเด้อพี่น้องจ้า จอบแนมดีๆจ้าทางอ.ปริศนาโคราชเลขเพิ่นบ่หลายหาง ส่วนมากเพิ่นจะฟันบนหางเดียวล่างกะหางเดียวแค่นั้นจ้ะบนเป็นบนล่างเป็นล่าง งวดบางหันหลุดจ้ะเลขวิ่งเพิ่นกะหลุด ปกติแล้วเลขวิ่งจะเดินดีงวดบางหันหลุดจ้ะ เอาบ่เป็นหยังค่ะสู่ต่อสำหรับเลือดนักสู้เนาะค่ะชมรมคนรักตัวเลข กะขอบคุญขอบคุณทางอ.ปริศนาโคราชที่ส่งตัวเลขมาฝากมาตอนเพื่อเป็นแนวทาง เพิ่นกะยังบ่ทิ้งบ่ปะเนาะจ้ะ ผู้ใดอยากติดต่อทางอ.ปริศนาโคราชโทรไปได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ แปด เก้า หก สาม ห้า สี่ หรือพี่น้องจ๋าสำหรับตัวเลขฟังดีๆฟังให้เข้าใจสาบนาเอา ตัวเลขงวดก้อนแล้วก็งวดนี้มาเปรียบเทียบให้เบิ่งอยู่จ้า วิ่งบนสี่เม็ดเดียวตัวเดียวโคโลพี่น้อง เพิ่นจับสามตัวบนให้หางเดียวคือ สาม สี่ สองตัดให้คือสี่ สองจ้า พี่น้องเพิ่นตัดให้สี่ สอง สองตัวแค่นั้น แต่สาบนาบอกว่าให้จับวินเอาน้ำเด้อค่ะแต่สาบนาบ่ได้เขียนยายให้เด้อพี่น้องเขียนตามที่ทางอ.ปริศนาโคราชเพิ่นเขียนมาให้ สาม สี่ สองถ้าตัดเล่นก็คือสาม สี่ สี่ สาม สาม สอง สอง สาม สี่ สอง สอง สี่ แต่ทางอ.ปริศนาโคราชเพิ่นตัดให้แค่สี่ สองหางเดียวจ้าสำหรับสามตัวบน ต่อไปเป็นเลขล่างจ้า เลขล่างนี่เพิ่นฟันศูนย์ให้เม็ดเดียวคู่ลูแต่เพิ่นให้เบิ่นมาพี่น้อง ศูนย์ ศูนย์จ้า แม่มเพิ่นคือให้เลขเบิ่นมาศูนย์ ศูนย์เนาะบาทที่นี่ พี่น้องบ่แน่เด้จ้า เลขออกวันพระนี่อาจจะออกเบิ้ลก็ได้เพราะว่าหวยออกวันพระจ้า ส่วนเลขธูปนั่นเพิ่นให้มาห้าศูนย์หนึ่ง กะจอบเบิ่งค่ะเลขธูปเพิ่นก็เคยเข้าสามตัวตรงคือกันเด้อจ้าสำหรับอปริศนาโคราช หรือผู้ใดอยากติดต่อทางอปริศนาโคราชได้โดยตรง สามารถโทรมาได้ที่ศูนย์ เก้า สาม สี่ แปด เก้า หก สาม ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ แปด เก้า หก สาม ห้า สี่ สาบนาเขียนใส่กระดาษ ให้แล้วเรียบร้อยเด้อสำหรับเบอร์โทรขันฟังบ่ทันจ้า เลขเบิ้ลสิมาอีกบ่พี่น้อง เพราะว่าหวยออกวันพระ บ่เบิ้ลก็หามได้จ้ะส่วนมาก เอาลองเอาไปพิจารณาเบิ่งค่ะสำหรับตัวเลขเพิ่นก็ได้ แต่ว่างวดวังหันก็เบิ้ลแล้วเนาะหนึ่งหนึ่งงวดนี้สิมาเบิ้ลอีกบ่เนาะเนาะ แนวทางเด้อจ้า ทางอปริศนาโคราชก็ยังเป็นแนวทางเป็นสูตรหวยคำนวณ สาบนากะยังย้ำเหมือนเดิมค่ะ พิจารณาดีๆก่อนสินำไปลงทุน เงินทองมันของหายากพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยแต่สิได้มาแต่ละบาทสองบาท นำไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนัก อาจารย์ใดเพิ่นเดินดีนำไปเปรียบเทียบว่าคือกันบ่เนาะค่ะ แล้วก็รอเบิ่งเลขดับทางเอ่ออบ้านผือน้ำจ้า เลขดับอบ้านผือนี่เน้นพงเพิ่นนี่แม่นอีหลีพี่น้องดับล่างตรงๆน่ะ สามารถเอาไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์ที่เป็นตาดับตัดดับได้แล้วก็ ตัดทุนทุนได้หลายจ้ะ สำหรับตัวเลขและแนวทาง ผู้ที่เล่นเลขเป็นเพิ่นก็จะรู้เนาะค่ะว่าอาจารย์ใดเป็นตาตับตัดเลขดับแน่อาจารย์ใดอ่ะ ตัดเลขดับแม่นแล้วก็อันใดเป็นตาเซฟต้นทุนก็ พิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้องสาวนาก็หยิบยก เนาะค่ะหลายๆอาจารย์มาเปรียบเทียบให้เบิ่ง เพื่อเป็นแนวทาง จ้ะ เอาค่ะเดี๋ยวสาวนาจะทวนตัวเลขจากอปริศนาให้ฟังอีกเทียหนึ่งจ้า ในงวดวันที่สิบหก สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก วิ่งบนสี่เม็ดเดียวคูลูเข็นเข็น สามตัวบนเม็ดเดียวจ้า สามสี่สอง ตัดให้สี่สองจ้า แต่ว่าก็ตัดเล่นน้ำเด้อจ้าสามตัวกระไดเวียนไปเวียนมาเอาจ้าแต่สาบานาจะบ่ตัดให้ตัดเขียนตามที่ทางอปริศนาโคราชส่งมาให้เด้อพี่น้องจ้า สำหรับสองตัวล่างวิ่งล่างนี่ศูนย์เม็ดเดียวคูลู สองตัวล่างเพิ่นจับให้ศูนย์ศูนย์จ้า สำหรับตัวเลข ธูปมีหาศูนย์หนึ่งเด้อค่ะเลขธูปก็ได้จ้า จอบเบิ่งค่ะมักเลขธูปจัดโหลดพี่น้องจ้า กะ นั่นล่ะค่ะตามนั้นเนาะ ในช่วงเข้าพรรษาพี่น้องสาวบ้านนาก็อยากให้พี่น้องสุขมันสุขุสุขคนค่ะจะได้ถวายเทียนถวายผ้าอาบน้ำฝนเนาะค่ะในช่วงสามเดือน จังใดก็ไทยถวายครบเก้าวัดเด้อพี่น้องจ้ะเก้าดีสิบดีมีแต่แนวดีๆพี่น้องเฮ็ดไว้ค่ะสืบทอดวัฒนธรรมไทยเนาะค่ะทำบุญทำทานสะสมแต้มบุญเจ้าของค่ะแต่มันเป็นไปได้ก็อยากให้ไปถวายให้ได้เก้าวัดนะคะภายในสามเดือน เนาะค่ะเนาะ เอาค่ะก็อนุโมทนาบุญเอาค่ะสาวบ้านนาก็ได้ไปถวายเทียนคือกันจ้ะตอนนี้ก็ถวายได้สามวัดสองวัดสามวัดแล้วก็ให้อนุโมทนาสาธุบุญเอาน้ำจ้ะจะพยายามนะคะทำภายในสามเดือนนี้ให้ได้เก้าวัดจ้า เอาค่ะคลิปนี้ก็จะบ่บ่ลายยายห่างพี่น้องค่ะในคลิปนี้เป็นตัวเลขจากอปริศนาโคราชขอให้พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี สู่คู่สู่คุณเฮงปังดังรวยสู่คู่สู่คุณเงินไหลกองท้องไหลเข่าสาธุสาธุคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ไปละจ้ะสวัสดีค่ะ
ยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันเตอายุวันโนสุขัง พลังยัญจะโขดักนาดินนาสังฆมิสุปฏิทิตา อิคารตังมิทายัสสาทนโสอุปกปติโสยาติธัมโมจะอายังนิทัสสิโตเปตานะภูจาจักตาอุลาลา ปาลัญจะวิโกนมนุปดินนังตุมเหปุญญังปัสสุตังอนัปกันเตภวะตุสาปมังคาลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสขีภวันตุ